ทุกคนมาดูกันค่ะครูเล็กวาสนาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ civilai ด้วยงบ300ครั้งเดียวจบมีเงินวนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิตตอนนี้ครูเล็กมีเงินในกระเป๋า voucher 611,000ค่ะกระเป๋า civilai Pocket 129,000ค่ะ และจริงๆครูเล็กมีรายได้อยู่ที่1ล้าน up ไปแล้วจากการเข้ามาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ civilai ค่ะเพราะก่อนหน้านั้นก็ถอน voucher เป็นหลักแสนถอน civilai Pocket เป็นหลักแสนค่ะ และใครไม่เก่งออนไลน์ก็ทำได้เพราะไม่ไลฟ์สดทำคลิปก็มีรายได้ได้ค่ะ และเรายังมีระบบสอนงานฟรีให้กับทุกคนที่เข้ามาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ civilai เพียงแค่งบ300ครั้งเดียวจบด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ทุกคนนะคะสามารถมีรายได้แบบครูเล็กได้ ทุกคนเลยมีหลายคนเข้ามาเรียนรู้มาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ civilai รับรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักพันหลักร้อยเยอะมากเลยค่ะขอเพียงแค่เปิดใจนะคะ เมื่อรับรายได้มาแล้วรายได้ยังสามารถเข้ามาช้อปปิ้งห้างในมือถือของเราใน civilai มอลล์ได้ด้วยโดยไม่ต้องควักเงินสดและเราก็จะมีสวนกล้วยผลิต voucher ให้เรามีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชีวิตไม่ต้องควักเงินสดค่ะหรือจะ ถอน voucher หรือถอนเงินฝั่ง Pocket ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะงบ300ครั้งเดียวจบมีรายได้วนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิตมีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชาติมีเงินใช้จ่ายในตลอดชีวิตเลยแบบนี้ไม่ปลูกไม่ได้แล้วนะคะ หากสนใจเข้ามาปลูกกล้วยและรับรายได้แบบครูเล็กแบบนี้ไปด้วยกันนะคะให้ติดต่อคนแชร์หรือคนที่ทำให้คุณเห็นคลิปนี้จิ้มลิงก์สมัครแล้วขอเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีกลุ่ม168กุนซือ civilai ได้เลยนะคะ และเรามาปลูกกล้วยมีรายได้กันเยอะๆนะคะการันตีเลยค่ะเพราะครูเล็กเป็นคนที่ทำสวนติดท็อปอันดับหนึ่งใน civilai มอวันนี้มาการันตีเลยนะคะว่าจะช่วยให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นมาปลูกกล้วยกันเยอะๆนะคะ